สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้จะพามาดูรถไก่ทอดครับผมไก่ทอดหาดใหญ่นะครับ มาอยู่บางโฉลงนะครับ นี่ครับข้างล่างเป็นห้องเก็บของเหมือนเดิมนะครับอ่ะ ห้องเก็บของอ่าตู้ทึบวางกล่องโฟมวางปี๊บน้ำมันได้นะครับนี่ปี๊บน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ วางตรงนี้นะครับ มีที่วางปี๊บน้ำมันให้นะครับถ้ากล่องโฟมดึงออกมาเสร็จตรงนี้อ่ะมาค้างตรงนี้แล้วหยิบออกไปได้เลยนะครับ อ่าทีนี้ก็เป็นกระติกข้าวนะครับ กระติกข้าวนะครับอ่าตัวนี้เอาเท่าถังแก๊สเลยก็ได้นะครับอ่าหมุนได้กลับได้ขึ้นลงได้นะครับเวลาเวลากลับก็ไปประมาณนี้ก็ได้ครับอ่าแล้วก็มาดูทางนี้นะครับลูกค้าครับอ่าจะเป็นตู้กันฝุ่นนะครับ ตู้กันฝุ่นก็เอาอะคริลิกใส่ก็ได้นะครับอ่าหรือพลาสติกใสก็ได้นะครับก็มาพันเลยนะครับจะดู ปลอดภัยสะอาดอนามัยแน่นอนนะครับอ่านะครับก็จะเป็นล้อแม็กนะครับทีนี้ล้อแม็กก็หนึ่ง เอ่อตัวใหม่เหมือนเดิมโช้คหนึ่งคู่นะครับอ่าเหมือนเดิมจากญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะครับลูกค้าครับ แล้วก็มาดูข้างหลังครับทีนี้นะครับอ่า ข้างหลังก็จะเป็นหนึ่งเตา หนึ่งเตานะครับอ่าหนึ่งเตาแล้วก็พร้อมด้วยที่พักน้ำมันนะครับที่วางกากหมูนะครับอ่าแล้วก็ถาดรองน้ำมันไม่ให้ไม่ให้ตกนะครับอ่าถาดรองน้ำมัน นี่ ไม่ให้หยดออกจากพื้นนะครับ นะครับไม่ให้หยดออกจากพื้นนะครับแล้วก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นที่กันน้ำมันไม่ให้กระเด็นใส่ลูกค้านะครับอ่า ถอดได้ปรับสูงต่ำได้นะครับนี่ นี่ปรับสูงต่ำได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่วางถังแก๊สนะครับ ที่วางถังแก๊สพร้อมด้วยโช้คหนึ่งตัวนะครับสำหรับคนซ้อนนะครับแล้วก็รองรับถังแก๊สด้วยนะครับเพราะมันหนักเนาะรถไก่ทอดเนี่ยจะอยู่ข้างหลังหมดนะครับ แล้วก็ส่วนข้างบนนะครับอ่ามีกันศาสตร์ด้วยหนึ่งข้างนะครับอ่า กันศาสตร์ นะครับกันศาสตร์กัน กันร้อนนะครับกันเตาไหม้นะครับเตาไหม้นะครับเราพร้อมด้วยชั้นวางของนะครับเรามีให้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่นะครับก็ตัวนี้ราคาตัวนี้เริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนี่ชุดนี้คือให้หมดเลยนะครับให้หมดเลยแล้วก็ตัวนี้เพิ่มตังขึ้นมานะครับ เพิ่มตังขึ้นมาแล้วก็โช้คตัวหนึ่งนะครับโอเคนะครับวันนี้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับฝากช่องด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ